โอ้โห ไม่ได้มานานครับงานกอง เต็มเลยนะนี่ กับเจ้า อีโมครับ อีโมซาวของช่างโอครับ โอ้โห ดูครับงานเขา สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม ไหนๆมาทาง น้องบุญมาก น้องกีนางรองไม่แวะที่ โนนสุวรรณก็ไม่ได้ครับ สวัสดีเจ้าของโรงงานด้วยครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สบายดีบอ
สบายดีครับผม
งานเป็นจะไดบ้างช่วงนี้
ก็ตอนนี้ไม่ค่อยแน่นเหมือนแต่ก่อนครับ แต่ว่าจะมาแบบออเดอร์ใหญ่จะมาแบบทีละเจ้าละหกเจ้าละแปดเจ้าละสิบสองใบเลย
อ๋อ มันไม่มีกระจุกกระจิกเหมือนแต่ก่อนบอก
ใช่แต่ก่อนก็จะมาแบบสองใบสี่ใบอย่างเงี้ยตอนนี้จะไปแบบเจ้าใหญ่ๆก็จะมาสั่งสั่งเยอะครับ
อ่า ช่วงนี้ตัวไหน
แต่ต้น ครับ
สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ตัวไหนออกดีกว่ากัน
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดนี่ออกประมาณ ถ้าถ้าเทียบถ้าเทียบก็ถ้าสิบแปดออกประมาณสามสิบ
อ่า
ยี่สิบเอ็ดก็ออกประมาณ ประมาณยี่ห้ายี่สิบประมาณนี้
อ๋อ เฉลี่ยแล้วปัจจุบันนี้เดือนหนึ่งออกประมาณกี่ใบ
มันจะเป็น เอ่อถ้าช่วงพีคมันสามร้อยกว่า
ช่วงนี้ล่ะ อยู่
ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ ประมาณร้อยกว่า
ร้อยกว่าอ๋อ
ร้อยกว่า
โอเค ทีมงานกี่คน
ทีมงานก็ถ้านับทั้งหมดก็ประมาณสิบสิบกว่าคน
กระจายกระจายให้เขาทำเหมือนเดิมไหม
กระจายกระจายครับใช่ครับเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีทีมอ่าจะแบ่งแผนกกันก็คือแผนกงานสี
อ่า
แผนกงานสีก็อีกคนนึง
อ่า
ส่วนแผนกอ่าโป๊ะขัดจะมีประมาณสี่คน
อ๋อ โป๊ขัดจะมีประมาณสี่คน
สี่คนแล้วก็ประกอบจะมีทั้งหมดสามคน
ประกอบสาม โป๊ขัดสี่
ครับ
เจ็ด แล้วก็
แล้วก็จะมี อ่า ข้างนอกอีก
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 เออ
ก็ประมาณประมาณสิบถึงสิบกว่าคน ก็บางทีช่วงช่วงลงอ่าหน้าขัดบางทีก็หกคน
อืม
โป๊ะขัดบางทีก็หกคน เพราะว่า ช่วงเพราะว่างานที่มันเสียเวลาคืองานโป๊ะงานขัด
จริง
เพราะว่าประกอบเนี่ย ช่างช่างประกอบวันหนึ่งได้กี่ตู้นะแปดแปดตู้ แปดตู้ แต่โป๊ะขัดวันหนึ่ง ถ้าถ้าสองคนเนี่ยทำเต็มที่เลย สี่ตู้นี่ออกยากอยู่นะ <laughs> ออกยากครับ
ไม้
ไม้ก็ยังเป็นของวุฒสมิธอยู่ครับตอนนี้
ของวูดสมิธอยู่เนาะ
ก็คือ ใช่ครับเป็น เอ เอ ของวุฒสมิธอยู่
นี่อ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเก็บขัดเก็บก็
อันนี้สั่งมาพิเศษหรือเปล่าไม้เขานี่
ใช่ครับใช่ครับพิเศษ
เพราะเนื้อมันรู้สึกว่ามันเนื้อมันออกทองทองเหลืองๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วพิเศษ แล้วก็ตอนแรกผมจะขับอ่าตอนแรกจะทำทำไม้ สาม เอ
อืม
แต่ว่า มันมันติดเรื่องภาษีอ่าช่วงช่วงที่ว่าอ่ารัฐอ่าอะไรของของ ของไอ้อะไรนะทำที่เขาออกแบบว่าไอ้ มีปัญหาเรื่องเก็บภาษีประเทศไทยเก็บหลายหลายเท่า
อืม อืม
ทีนี้มันทำให้เศรษฐกิจอะมันเริ่ม drop ลง
อืม
พอ drop ลงตอนแรกเราจะสั่งไม้ เราสึกว่าถ้า drop ลงกำลังซื้อมันต้องถอย
อืม
เพราะไม้เราสั่งทีมันต้องสั่งเป็นพันแผ่นถ้าเราสั่งผลิต
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดเราพันแผ่นเนี่ยเราเราผลิตแล้วเราใช้ไม่หมดอ่ะมันนานเกินไปมันจะเสียหายที่ตัวไม้
อืม
คุณภาพมันก็จะไม่ดี
อ๋อ
ก็เลยยังต้องใช้อันนี้ต่อไป <laughs> เพราะว่าดูจากเศรษฐกิจเรายังไม่ค่อยเท่าไหร่
แน่นไหมไม้วูดสมิธนี่
แน่นแน่นครับแน่น
แน่นเนาะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นขุยเพื่อปกติเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างเหนียว
อ๋อมันก็เลยมันก็เลยออกคุย
ซี เอ็นซี เอ็นซีใช่ครับแต่ว่าพอพอเวลาขัดแล้วมันก็จะเนียนเนียนครับผม ขัดแล้วก็จะเนียน
ๆนี่ครับมาดูตอนขัด
ขัดแล้วก็จะเนียนเลย
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ไม่ขัดมันก็จะมันจะดูคุยๆหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ครับ คือดอกเปลี่ยนใหม่ก็ขุยเหมือนเดิม
อืม
ดอกที่เราใช้ตัดก็เป็นดอกอ่ากัดอลูมิเนียมเลยนะ
อืม
ที่ว่าแข็งที่สุดละที่แพงที่สุดละ
อืม
แต่มันก็กัดไม้ตัวเนี้ยก็คือค่อนข้างจะเป็นขุยอยู่
อืม
เพราะว่าในตัวเนื้อไม้เขาค่อนข้างเหนียวเป็นใยค่อนข้างเหนียวมากเลย
อืม
ครับครับประมาณนี้ เดี๋ยวตอนนี้พี่ผมพาไปดูโปรเจกต์ อ่าลูกค้า ให้จัดชุด อ่าลูกค้าให้จัดชุด ก็คือเป็นตู้ Active Active ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
Active ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ใช่ครับ
กี่ใบเหรอ
อ่าทั้งหมดสี่ตู้
สี่ใบ
Active สี่ตัว
เออ
ก็คือ Active ตู้ละตัวเลย
อืม
ไม่ต้องไปต่อพ่วงกับอะไรก็คือตัวเดียวต่อ Active หนึ่งตัวเลย
อืมแล้วในตัว Active สั่งมายัง
สั่งมาแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดู
เอามาดู นะครับเดี๋ยวจะมี อีโมนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว Active ลูกค้านี่ก็พอลูกค้าแหละ ทำตัวบล็อกไว้ใส่ Active แล้วครับนี่ ฝาหลัง
อ่ะก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Active ตัวนี้ก็ กำลังวัตต์ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับที่แปดโอห์ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่แปดโอห์ม
อืม
อ่า peak to peak ได้ สองพันห้าร้อย ครับ
อืม
ทีนี้เราเราเราเล่นจริงๆอ่ะเราเล่นอยู่หกโอห์ม
อืม
วัตต์มันก็จะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย
สองพันห้า
ครับ peak ก็ไม่น่าเกิน สามพัน
อืม
แล้วไอ้ที่กำลังวัตต์มันเยอะเพราะว่ามันเป็นแอม full bridge
อืม
ก็คือเป็นแอมสองตัว bridge มาเลย
อืม
ครับแล้ว switching จ่ายให้ดอกเดียวเลยอิ่มๆครับ
อ๋อ
ก็คือประมาณนี้เลยอันนี้เป็นชุดสำเร็จครับสั่งมาจากจีนก็ประมาณหมื่นสองพันห้า ครับ
เฉพาะตัวนี้นะ
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
สองพันห้าใช่ครับ
เอาแล้วรวมค่าตู้ค่าดอกไปเป็นเท่าไหร่
อ่าดอกลูกค้าเอง
อ๋อดอกของลูกค้าเอง
ลูกลูกลูกค้ามีดอก อ่าถ้าจำไม่ผิดลูกค้าบอกว่าน่าจะเป็นร้อยหกนิ้ว
เออ
ใช่ครับร้อยหกนิ้วใส่ดอกตัวนี้
เอา
คือคือลูกค้าเขาเขาเขาแอนตี้เรื่องกำลังวัตต์เพราะว่าเขามีดอกอยู่แล้วเขาบอกเขาเขาเคยสั่งตู้เราไปแล้วไปใช้แล้วเขาโอเคแล้วเรื่องเสียงเรื่องคุณภาพแต่ทีเนี้ย
อืม
เขาอยากไปงานง่ายๆคือเขาไม่อยากขน power ไป
อืม
เอาง่ายเอา mix ตัวเดียวสามารถที่จะ control นี่ได้เลย
อ่าโอเคเข้าใจอยู่
ครับทีนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องที่เร็วก็เราก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปยัดในตัวตู้ตัวนี้เลย
อ๋อ
อ่าก็คือไม่ได้แก้ไขสูตรอะไรทั้งสิ้น แค่แก้ไขฝาหลังให้มันสามารถใส่ไอ้ตัวนี้ได้ครับ
อ่า
อ่าก็ฝังเข้าไปประมาณนี้เลย นี่ครับประมาณนี้ อ่ะติดแล้ว <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเพราะอ่ามันประมาณนี้ครับ
อืม
อ่า
เอาใส่ใส่ใส่ดูอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะมา ชึบ
อ่า
ก็ประมาณนี้
ครับ
อ่านี่
ไอ้ฝามันต้องมี ดำตัวดำนะอย่าลืม อ่า
ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะ
ประมาณนี้เลยครับ
เนี่ยเป็น Active
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเก็บงานนะครับเดี๋ยวขัดเก็บงานทำสี ก็ประมาณนี้เลย
เออ
ตัวเดียวอิ่มๆต่อ ก็คือพันกว่าวัตต์ต่อหนึ่งดอก
อืม
อิ่มๆแน่นอนนะครับ อ่าไว้หกผมว่าทำงานประมาณจากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตัวนี้สามารถขับได้ไม่ไม่ไม่เต็มร้อยแต่ว่าก็ก็ถือว่า
โอ้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะดังดังแรงอยู่
อืม
ครับในตัวนี้
ตู้เปล่ากับตัวนี้รวมตัวเป็นเท่าไหร่
ตัวนี้ถ้าสั่งมาก็หมื่นสองพันห้าเนาะตู้เปล่า ตู้เปล่าตอนนี้งานดิบงานดิบจะพร้อมเก็บงานเรียบร้อยขัดเก็บเหลือทำสีอย่างเดียวใบละสี่พันบาท จะเป็นตัวเพจครบทุกอย่างครับ มีแผ่นเพจให้มีทุกอย่างครบหมดเลย
สี่เท่าไหร่นะสี่พันกว่าบาท
สี่สี่พันบาทก็คือเป็นเฉพาะตัวตู้เปล่างานดิบ
อ่าไม่รวมสีไม่ไม่รวมทำสีนะ
ไม่รวมทำสีไม่รวม
ก็คือขัดให้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ
ยี่สิบเอ็ดนิ้วแต่ถ้าไม่ขัดถูกกว่าสองร้อย
อ๋อถ้าไม่ขัดก็คือลงมาอีกสองร้อยบาท
ใช่แต่ถ้าเป็นรถแห่จำนวนเรามีราคาพิเศษ
อ๋อสำหรับรถแห่ก็จะมีราคาพิเศษให้
ครับก็คือรถแห่ที่โปรโมทให้เราเราจะลด ไปเลยใบละสามร้อย
อ๋อ
แต่ว่าต้องมีจำนวนนะครับต้องมีจำนวนขึ้นไปครับ
เออ เออ
ก็ตอนนี้ตู้อ่าตัวนี้ อยู่ในรถแห่นิวชมพู่อยู่
อืม
ก็เบสค่อนข้างแรงนะครับ
เขาเขาสั่งเพิ่มไปเป็นสิบสองใบยัง
อ่าเดี๋ยวอ่าเขาก็คือเข้าพรรษา
ตอนนี้ยังเก้าใบอยู่นะ
อย่างเก้าใบครับแค่เก้าใบนี่ก็
เฮ้ยมันยังไม่สะใจ
อ่ายังแต่ตอนนี้นิวชมพู่จะขยับเป็นไว้หกนิ้วนะครับ
เอ้าตอนนี้เขาไว้ห้าบ่
ไว้ห้าอยู่ครับ
เอ้ย
ไว้ห้าสเปคธรรมดาอยู่ตอนนี้จะขยับไปไว้หกตัวท็อปเลย
โอ้
น่าจะมันแน่นอนนะครับ
เอาเดี๋ยว ถ้ามีงานใหญ่แถวนครสวรรค์น่าจะได้ไปฟังเองอะไรแหละผมอ่ะ
ครับ
อ่ะประมาณนี้สำหรับนี้อ่ะวันนี้มีลองเสียงด้วยไหม
มีครับมีครับ
ลองเสียงตัวที่อยู่ด้านหน้าเป็นบ่
ใช่ครับตัวนั้นหน้า
โปรเจกต์นั้นยังไม่ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังครับเดี๋ยวต้องทำแก้ไขช่วงล่างใหม่แล้วก็เดี๋ยว balance
อ๋อ
น้ำหนักใหม่
พวกพวกน้ำหนักอะไรมันมันหนักเกิน
ใช่ครับนี่โช้คแตกเลย
โอ้โชคแตกเลยนะ
รถยังไม่เหลือครับแตกโช้คโช้คหน้ารถยังแตกแล้ว
โอ้เอา
มันกดแรงกดมันเยอะมากอ่าคิดว่าน้ำหนักอ่าตัวทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีประมาณเจ็ดน่าจะมีหกเจ็ดร้อยโล
อืม
อ่ารถยังไม่ได้ขยับไปไหนครับแค่วาง balance น้ำหนักเฉยๆโช้คแตกแล้ว
เออ
มันจำมันจำมันมันกดแบบสุดเลย
ก็เลยก็เลยพักไปก่อน
ใช่ครับอันนี้คือตอนแรกจะไปงานแค่ถอยหักเลี้ยวเฉยๆเขาคดเลย
โอ้
<laughs> น้ำหนักมันเยอะเกินทีนี้เราก็เลยจะทำเป็นอ่าแล้ว swing arm
อ่า
ก็คือใช้เป็นตัวนี้เป็นดุมแบบนี้
อ๋อเป็นดุมแบบนี้
ใช่แล้วก็เป็นอ่าเป็นตุ๊กตา
อ่า
อ่าแล้วก็ทำออกแบบตัวนี้ใหม่
อ่า
ทีเนี้ยมันต้องมีการเฉือนตานปาดใหม่ทีนี้แล้วมันต้องยก
ทุกอย่างลงลงให้หมดก่อน
ถูกต้องครับ ทีนี้ก็เลยว่าถ้าเรายกทุกอย่างลงปั๊บมันมันก็จะทำให้งานตัวอื่นมันช้าเราก็เลย เอาไว้ลองเสียงให้ลูกค้าฟังก่อน
เออเอา
ครับ
วันอันนี้จะต่อจากไหนต่อจากนี่ใช่ไหม
อ่าใช้จากแบตเตอรี่ครับ
ต่อจากชุดนี้ ต่อจากชุดนี้ไปที่นั่นชุดนู้นนะ
ใช่ อ่าใช่ครับผมจะมีอ่าให้ลองฟังระหว่างแอมสามพันห้าร้อยวัตต์ กับอ่า อ่าหกพันวัตต์
อันนี้ต่อ channel แล้วกี่ดอก
อ่าทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
หกดอก
หกดอก
ลงประมาณ อ่าน่าจะหนึ่งโอห์ม
ตัวไหนแอมตัวไหน
อ่าจะลองทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่
เอาแยกกัน
ก็คือจะลองรอบแรกจะให้ลองตัวเล็กก่อน
เออกี่วัตต์ตัวเล็ก
ตัวเล็กสามพันห้าครับ
สามพันห้าเอา
พีคสี่พัน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตอนนี้ถ้าเราต่อที่หกดอกมันออกหมื่นสี่พันวัตต์
หมื่นสี่พันวัตต์
แต่ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำนะ
ไม่แนะนำแต่อันนี้เราแค่
เออ
test อ่าชั่วคราว
เออเอา
ครับผม
มาก็อันนี้ดอกเท่าไหร่
อ่า เอาลองเก็บก่อนเก็บไว้ก่อนอ่าตัวนี้จะเป็นดอกดอกละห่ำนะครับตัว สิบแปดนิ้วแม่เหล็กสามร้อยสามสิบมิล
อ่า
หนายี่สิบห้าสามก้อน
อ่า
จะเป็นร้อยหกนิ้วนะครับ
แม่เหล็กนี่คือสามก้อน
สามก้อนด้วย
ไว้หก
ร้อยหก
แต่เป็นสิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วครับไม่ใช่สามร้อยมิลนะครับสามร้อยสามสิบมิล
สามร้อยสามสิบมิลด้วยนะแม่เหล็ก
ใช่ครับใช่ครับเป็นใหญ่พิเศษก็คือตัวนี้บริษัทก็ยังไม่เคยทำให้ใครอันนี้เป็นตัวแรกครับ
ราคาดอกเท่าไหร่
อ่าถ้ารับหน้าโรงงานนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับแต่ถ้ารับที่ผมนะครับมันบวกเพิ่มห้าร้อยเพราะว่าค่าขนส่งด้วย
อ่า อ่า
ครับผมเพราะว่าดอกหนึ่งเนี่ยค่าส่งประมาณสามร้อย
อ่า
ทีนี้เวลามีปัญหาอะไรมาเนี่ยไม่คุ้มแล้วพี่ค่าขนส่งส่งกลับนี่ก็หลายบาทหลายบาทละ
ครับ เออ
อ่าประมาณนี้ครับ
เอา
ทีนี้ดอกลำโพงตัวเนี้ยที่เราจะลองเนี่ยมันจะมีของลูกค้าทั้งสองเจ้า
เออ
อ่าตัวนี้จะเป็นอ่าสนั่นไอ้ดอกละห่ำเนี่ยมันทั้งหมดสี่ตู้ส่วนตัวนี้จะเป็นคานี้ คราวนี้อ่ามรกต
อ่า
อ่าคือเราจะต่อพ่วงให้ให้ให้ฟัง เดี๋ยวเราจะลองทั้งอ่าลองแค่สี่แล้วก็พ่วงกับ สิบแปดไว้สี่
อ่า
อ่าเพื่อดูว่ามันเกิดการหักล้างไหมมันไปกันได้ไหมระหว่างไว้เล็กไว้ใหญ่
เอาโอเค
ครับผมประมาณนี้ครับ
มา รอฟัง
ครับรอฟังนะตัดคลิปก่อนก็ได้
อันนี้ฟัง power amp ตัวน้อยก่อนใช่ไหม
ครับตัวตัวเล็กอาจจะเป็น
ตัวเล็ก
บี วี แปดพันห้าร้อยวัตต์ราคา ราคาอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ
อันนี้
แต่ตัวนี้วัตต์จริงๆอ่ะที่ power ครับทำได้ก็คือ สามพันห้าร้อย วัตต์
สามพันห้าร้อย วัตต์นะ
ใช่ครับ
อันนี้คือฟังตัวเล็กก่อนนะ
ใช่ครับ
อันนี้จะต่อลิงก์กันทั้งหมดหกหกดอก
หกหกหกดอกก่อนแล้วแล้วก็จะถอด
แต่แต่ตามที่อธิบายคือตัวเนี้ยไว้ไว้อ่าสิบแปดนิ้วไว้หก
หกนิ้ว
แม่เหล็กสามร้อยสามสิบถูกไหม
สามก้อนใช่ครับ
สามก้อนด้วย ของของระห่ำนะ
ของละห่ำ
มีอยู่สี่ใบ
สี่ใบครับ
ตัวนี้คานี้
คราวนี้มรกต
มรกตมีอยู่สองใบ
ใช่ครับ
สิบแปดนิ้วเหมือนกันแต่ตัวนี้ไว้สี่ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าตัวนี้ไว้สี่ครับ
อ่ามา
อัดวิดีโอหน่อย
จากอาจารย์โอพิจิตรอารมณ์ลา ขอบคุณสำหรับ ซีไลโชว์นะครับ ยิ้มไปนะพี่น้องยิ้มไปเด้อ ขอบคุณสำหรับเปาภูมิครับพยานาคานะครับ เจ๊เจ๊ ผมบอกกันเป็นประจำครับพี่น้องสำหรับทีมงานดาวเคเลียนมิวสิกนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้บริหารทั้งเลยนะครับ วันนี้คำสุขหลายๆกันครับสำหรับปีใหม่ไทยครับวันสงกรานต์นะครับเนาะ เจ๊เจ๊
สลับเลย สลับ power
กับ power นะครับ
อ่าสลับ power เลย มา มาเป็น power ตัวใหญ่บ้างครับทีนี้
เราทำสายไว้แยกเลยครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะแยกสายเอา
นี่ฮะ
ง่ายดี
อ่ะ
สับแป๊บนึงนะครับ
อยากได้ก็ติดต่อได้ครับ Facebook ช่างโอประกอบแอมประกอบ power amp
ติดตู้ลำโพง
ติดตู้ลำโพง ช่างโอ ประกอบ power amp ติดตู้ลำโพง
มาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องกันไกลเดินเคียงนะครับ ตัวนี้ไกลเวลาแล้วนะครับ ช่วงแรกครับจัดเป็นกองยาวประยุกต์กันแล้วกันนะครับสำหรับทีมงานดาวที่เด็ดมิวสิกครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับ มีการต้อนรับของทีมงานเป็นอย่างดีนะครับ
อ่าทีนี้อันนี้ก็คือ power อ่ะ มันมันไม่ได้อิ่มเต็มที่นะครับเพราะว่าเป็นตัวสายไฟนะครับ คือสายไฟที่เราใส่อ่ะมันมันเล็ก เนี่ยร้อนแป๊บเลย
อืม
ก็คือว่าพูดตรงๆเลยว่าสายหมด
อ่ะโอเค
อ่าก็คือใช้สายอ่าใช้สายที่มีอยู่เอามาใช้นะครับจริงๆแล้วต้องใช้สายเบอร์ใหญ่นะครับพวกอย่างเงี้ยครับเท่านิ้วโป้งเงี้ย
อ่า
อ่าถ้าจะเอากำลังวัตต์หมื่นสี่เต็มๆเนี่ยมันต้องใช้ทั้งหมดสี่ช่อง
อ่า
แต่ตอนเนี้ยคือกำลังตัวเนี้ยน่าจะคิดว่าไม่น่าจะเกินห้าหกพันวัตต์
อืม
ที่สายตัวนี้มันไปได้นะครับก็คือไม่ใช่
อืม
power วัตต์เป็นหมื่นสองสามหมื่นสายไฟแค่นี้มันจะไปถึงเป็นหมื่นได้นะครับก็คือกำลังที่สายมันโหลดได้ด้วยนะครับ
อ๋อก็อยู่ที่สายด้วยแต่ถ้าเราใช้สายใหญ่มันก็มันก็จะได้เต็ม
ใช่ครับ ถ้าเข้าสี่ชุดเนี่ยน่าจะได้เป็นหมื่น
อืม
อ่าเพราะตอนนี้คือพลังงานมันมันมันตก ตกตามตกที่สายครับตัวคือตัวตัวเนี้ยมันจะไม่ตกเลย
อืม
อ่าแต่ตัวเนี้ยก็คือพอมันดึงกระแสมากปั๊บเนี่ยสายมันเกิดความร้อน
อ๋อ
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้
อ่า
ก็ มีอะไรอีกไหม
อ่าตัวนี้เราจะมาลองตัวนี้
ตัวไหนอีก
อันนี้ก็อันนี้จะเป็นอ่าตัวสิบแปดมินิ
อ่าโอเคอ่ะ
อ่าจะเป็นรุ่นรุ่นฉลุข้างก็คือตัวนี้จะมีทั้งดอกสนั่นแม่เหล็กสองก้อนไว้ห้านิ้วแล้วก็เป็นดอกคาเรน
ครับผม อืม
อ่าคาเรนที่เป็นกระแสอยู่ก็เป็นแม่เหล็กสองร้อยแปดสิบ
อืม
สองก้อนไว้ห้านิ้วเช่นกันนะครับ
อืม
ก็คู่นี้นะครับจะเป็นสนั่นนะครับส่วนชุดนี้สี่ตู้นี้จะเป็นคาเรนนะครับ
อืม อ่าโอเคอ่ะมาต่อเลย
เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายก่อนนะครับ
อ่ะ
ครับผมสวัสดีของทีมงานดาวเคียงเงินมิวสิกครับ ดอกสวัสดีไปยังพระเจ้าภาพเป็นพระเจ้าภาพนะครับ กำลังใจพี่น้องฟังของพระองค์นะครับ มารวมกันบุญงานสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับ เจ๊เจ๊ สวัสดีนะครับสวัสดีสำหรับพี่น้องที่ทางบ้านนะครับนะครับนี่ ฟังไล่พินไล่ดาวนะครับไล่ลำเพลิน จากอาจารย์โอเพื่อเก็บมาลูกน้อง ขอบคุณสำหรับเครื่องเสียงไลโจ นะครับ ยิ้มไปนะพี่น้องยิ้มไปเด้อ จ๊ะจ๊ะ
เอาหมดยัง
หมดนะครับ
หมดแล้ว
เราจะมียี่สิบเอ็ดนิ้วดอกเดียวให้ลองให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนแนวเพลง
เดี๋ยวค่อยเปิด
ครับ
อีกอีกคลิปเล่น ๆ ดีกว่าตัวนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้ฝากอ่ะฝากแบรนด์ตัวเองหน่อย
ก็ ฝากแบรนด์อ่า EMO Sound เนี่ยนะครับ ก็คือเกิดจากตู้ลำโพงอ่าที่ไม่เหมือนใครนะครับ จากเรามองจินตนาการอ่าจากตู้ทั่วไปนะครับ ที่ประยุกต์นะครับ จนเป็นตัวนี้ออกมานะครับ เรามีการทดลองอ่าวิจัยกันค่อนข้างเยอะนะครับ จนมาเป็นตัวนี้ทุกวันนี้ครับเป็น EMO Sound นะครับผม
อืม
ก็ฝากด้วยนะครับ ใครอยากได้ตู้ลำโพงนะครับ มีตั้งแต่ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผม
อืม
ก็ฝากด้วยนะครับอ่าส่วนราคานะครับ เดี๋ยวติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันมีหลายราคามันเยอะมากนะครับ เราก็ไม่สามารถไปบอกได้หมดนะครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูสิบตู้สิบนิ้ว
ได้ไหม
อ่ะได้ครับมีมีของอยู่
ครับผม
อันนี้ก็ดูลองดูก่อนครับไซส์สิบแปดนิ้วนะครับทั่วไปมาตรฐานทั่วไปที่เราทำนะครับ
อืม
ขนาดนะครับ ขนาดตัวนี้นะครับเผื่อใครจะเลือกใช้รถแห่นะครับ ขนาดความกว้างนะครับอยู่ห้าสิบสองเซนนะครับ ความสูงห้าสิบห้าเซนนะครับก็ความลึกอยู่ที่แปดสิบ แปดสิบเซนนะครับ
อืม
อันนี้คือสิบแปดนิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับไอเทมนะครับก็จะเป็นสิบนิ้วนะครับ
อืม
อ่าขนาดนี้น่าจะเป็นสามสิบสี่คูณสามสิบสี่นะครับ
อ่า
ลึกอยู่หกสิบเซนนะครับ
อืม
อันนี้ก็สามารถใส่ดอกกลางแจ้งใส่ดอกรถยนต์ได้นะครับ อันนี้ให้ character เสียงที่หนักแน่นนุ่มลึกนะครับสไตล์ก็คือแนวฟังนะครับผม
อืม
ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ที่ที่เราลอง ยังไม่ลองฟังเนาะ อ่า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตัวนี้ที่อ่ารถแห่นิวชมพู่เอาไปใช้อยู่เก้าใบนะครับ แล้วก็หลายๆหลาย ๆ ท่านที่เอาไปใช้ยังยังไม่ได้รีวิว
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดความกว้างนะครับ จะอยู่ตีไป หกสิบสาม เซนแล้วกัน
อืม
นะครับ ความสูงก็ประมาณ หกสิบแปด เซน
ครับผม
แต่ก็ เอ้ยไม่ใช่ ขอขอโทษนะครับ เอาใหม่ อ่า ความกว้างอยู่ ห้าสิบห้า เซนครับ
อืม
อ่า ความสูงอยู่ ห้าสิบแปด เซน
อืม
ความลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนนะครับ
ครับผม
ก็เหมาะสำหรับรถแห่ที่ต้องการพื้นที่แล้วใส่ดอกเยอะๆนะครับ
อ่า
อ่าแล้วก็จะมียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นิ้วครับ นี่ ยี่สิบสี่ นิ้ว อันนี้ อันนี้ฝุ่นนะครับ <laughs> อ่า ก็ตัวนี้นะครับ ขนาดความกว้างของ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบสาม เซน
อ่าฮะ
นะครับ ความสูงจะอยู่ หกสิบแปด เซน
ครับ
อ่า ความลึกก็ เจ็ดสิบเจ็ด เซนนะครับ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครที่ต้องการดอกใหญ่แล้วพื้นที่ไม่เยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่า อีกหนึ่งตู้ที่น่าสนใจนะครับผม
อ่ะ
สำหรับตัวนี้นะครับผม
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ก็ สนใจ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบสี่ นิ้ว
ใช่ครับผม
มีหมด
มีหมดครับ
เอา EMO sound ครับผม
ครับผม
อ่า อยู่ อยู่ที่
อ่า เป็นตำบลชุมแสงนะครับ อำเภอนางรอง อ่า หมู่บ้านจะเป็นตรงข้ามวัดลุงประดุก
เอาเป็นว่าเข้ามาเข้าตัวอำเภอโนนสุวรรณเลยมาแล้วเห็นปตทอยู่ขวามือ
ครับ ครับ
เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกปตทมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณมาประมาณสามกิโล
ประมาณสามกิโลครับ
ครับก็จะมาเจออยู่ตรงข้ามวัด
ตรงข้ามวัดก็คือถ้ามาจากปตทเราจะอยู่ซ้ายมือ
อ่า
วัดจะอยู่ขวามือนะครับ
ใช่ครับผม
อ่า ถ้าเรามองเห็นวัดนะครับ ยังยังกันจะเป็นร้านเรานะครับ
อ่า นั่นแหละครับผม อ่ะ
ครับผม
อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณช่างโอด้วยละกันครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่พงษ์ดำนะครับ
Facebook ก็ช่างโอ
ช่างโอประกอบแอมผลิตตู้ลำโพงนะครับ
ครับผม สอบถาม อ่า รายละเอียดก็
รายละเอียดก็ทางในแชทได้แล้วก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ใครที่อ่าสนใจนะครับ แบบเล่น Facebook ไม่เป็นก็โทรมาสอบถามได้นะครับ
อ่า
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ นะครับ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อะไรอีกไหม
เอาเอายังมีอยู่ก็คืองาน Modify Amp ยังรับซ่อมเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
ยังทำเหมือนเดิม แต่ว่าเราทำอย่างอื่นเพิ่มขึ้นเฉยๆนะครับ
อ่า โอเคครับผม
ครับ
อ่ะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ